โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะอยู่กันในเกม Pokemon Infinite Fusion ตอนนี้อยู่ใน part ที่เท่าไหร่เราไม่รู้เลย แล้ววันนี้เราก็จะเข้าถ้ำกันนะครับผมก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย ตอนนี้อยู่ใน Nocturnal นะครับ ก็คืออุโมงค์ของหินนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกใน part ที่แล้วคือผมไปทำ quest เอาเอ่อ lantern มา ตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถนี่ที่จะมีแสงสว่างอยู่ในนี้ได้แล้ว แต่ผมไม่มี repel อะ เออก็ต้องทนเจอโปเกมอนนี้ไปก็ โอ้ what the fuck ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย อ่า โอเคมา ผมใส่ Amulet Coin กับไว้กับ Swampert นี่ Swampert ผมเลเวลแบบยังโหดอะคือน้องๆข้างทางคือแบบร้องไห้กลับบ้านกันนี่ คือตอนนี้แบบ สมาชิกเวลผมคือห้าสิบห้าสิบห้าสิบแม่มันช่าง มันช่างโกงซะเหลือเกิน <laughs> ก็พูดได้ไม่เต็มปากอะเอออย่าไม่จับจ้ะอ่าขอดูหน่อยซิว่าในที่นี้มันมีโปเกมอนอะไรบ้าง มันก็มีตัวที่น่าสนอยู่นะ แต่ก็ไม่ไม่เอาอะอะเจอะโชโอ้ยอยากได้ repel อ่ะ โอ้โหพอบอกว่าไม่อยากมันน่าสนอยู่แต่ก็มันอดไม่ได้ใช่ไหมที่เราแบบเฮ้ยขอจับขอจับซะหน่อยนึงแต่แบบนี่น้องลูบหัวหน่อยสิแบบนิดนึงได้ไหมอ่านั่นแหละว่านอนสอนง่ายเอาเอาท่าไหนดีโอ้อย่างเท่เลยพี่เอานี้แล้วกันท่าหินนะโอเคไปอ่าตอนนี้เรามีท่า Rock Smash แล้วผมจะไม่ใช้มั่วไม่อยากเจอ monster เยอะอ่ามี item อะไรไหมจะมาซ่อนอะไรไหมมามาสู้กันพี่ มาพี่จะมีตัวอ๋ออ๋อตัวอะไรเนี่ยอีวีอีวีผสมร่างกับอีวีโอ้โหอย่างน่ารักเลยลูบหัวได้ไหมที่นี่มีตัวอะไรบ้างชั้นนี้ชั้นนี้ไม่ต่างกับชั้นที่แล้วเนาะโอเคแล้วเราก็เจอโปเกมอนกันรัวๆเลยตัวนี้ไม่เอาเพราะว่ามีแล้วนะจ๊ะอ่ะฮะมีไข่อีกแล้วผมว่าสัก อี พี หนึ่งอะเอาไหม อี พี หนึ่งแบบเราเรามาแบบวิ่งแต่ให้แบบฟักไข่อย่างเดียวเลยคือแบบถ้าไข่พี่จะให้เยอะขนาดเนี้ยแล้วอันนี้เมื่อไหร่จะจับได้เนี่ยถ้าผมตีไปมันก็ตายอยู่ดีอะเฮ้ยเรามีตัวนี้อยู่เรามีน้องน้องนี่อยู่น้องนี้มีท่า Headbutt ซึ่งไม่น่าจะแรงใช่ไม่น่าจะแรงไม่น่าจะแรงไม่ไม่ไม่แรงสักท่าเลยน้องน้องโอ้โหน้องไม่ไม่สามารถสวิชได้ด้วยน้องน้องจะตายโอ้ยขอบคุณน้องไม่ตาย ไหนโอ้ย <laughs> น้องน่ารัก น้องเต่า น้องตัวอะไรไม่รู้อู้ทำไมหน้าต่างกัน เฮ้ย สงบเสงี่ยม แต่เอาท่าเอาหน้านี้ดีกว่า ผม ส่วนตัวผมชอบหน้านี้ โอเค เรามาเก็บไข่เรียบร้อย transfer to พี ซี ละอืม ส่วนน้องคงไม่ต้องฮิวหรอกมั้ง ส่วนที่จะต้องฮิวอ่ะ น่าจะเป็นตัว สวอนสวอมสวอมสวอมเพิดผมนี่แหละฮิวเท่านี้แหละ ไม่ต้องฮิวเยอะเปลือง มา สู้กันฮะ ดูซิเขาจะส่งโปเกมอนอะไรออกมาสเนกสเนเกิลกับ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 นึกชื่อไม่ออก อุ้ยนี่ธาตุไฟกับธาตุอะไรอ่ะธาตุโอ้โห โอ้โหเฮ้ยโคตรเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยเป็น combination ที่แบบ ส่วนตัวรู้สึกแล้วแบบเฮ้ยมันมันเจ๋งว่ะ เออ ใช้ได้เลยกับการที่แบบไปเก็บเลเวลมาก่อนเนี่ย เหมือนมารังแกเด็กเลย ทำไงได้มันเกมมันจะได้ดำเนินไวไงไม่อย่างนั้นแบบเฮ้ยมานั่งเก็บเลเวลให้แบบ คุณผู้ชมดูมันมันมันใช่ไหมมันแบบมันน่าเบื่อ เออ ผมไปเก็บนอกรอบเอาดีกว่าเนี่ยเออเนี่ยถ้าไม่เชื่อเนี่ยดูดูดูชั่วโมงผมเอาอ่ะอ่ะ เออหกชั่วโมงอ่ะที่ผมไปนั่งเก็บมาอ่า เรียกว่าแบบน้ำตาแทบแบบกระเด็นอึ๊บโปเกมอน ตัวนี้เหรอ มาชอมผมยังไม่มีใช่ป่ะ เรียบร้อย ลูกเดียวได้ เฮ้ย เอานี้ แหม่เท่จริงๆเลย อย่างกับล็อกแมน ถ้าผสมอะไรแปลกๆนี่ผมว่าได้ล็อกแมนแน่ๆเลย คุณลุงคนนี้ก็น่าจะเป็นอ่าธาตุอะทำไมธาตุน้ำ ไม่เข้าใจ เอ้ยธาตุอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าล็อกทูมไปก่อนอะ ตอนนี้เก็บตังค์อย่างเดียว ดูดิว่าเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่ละ อู้สี่หมื่นห้าโอ้ยอ่ะเลเซอร์ ซื้อแบบของได้เพียบเลย ตอนนี้เรามีโปเกบอลเหลือใช่ป่ะ ก็ เอ้ย จับจับไปเหอะ ตัวไหนที่แบบเผื่ออนาคตเราเอามาฟิวแบบฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ย ฟิวชงฟิวชั่น ซึ่งถ้าพี่เหลือสามสิบลูกแล้ว พี่ไม่ยอมเข้าบอลผมนะ ผมจะไม่จับพี่แล้วนะ พี่เข้าใจไหมเนี่ย ผมเอาพิมพ์แบบบอลมาจับเลยเนี่ยอะ ดูดิ อ่ะ นี่นี่ของฟรีจะหมดแล้วนะเนี่ย อือหือ เล่นตัวอีกสามลูกนะอีกสามลูกนะสามลูกนะ ถ้าไม่เข้ามาก็คือแสดงว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วนะ โอเคฮะ ผมไป เปลืองบอล เปลืองมาก เปลืองมากๆ ตัวนี้อีกแล้วไม่เอา อันนี้คือ โอ้โห รวมร่างได้น่าเกลียดมาก โอ้ my god รวมร่างได้น่าเกลียดโคตร ผมไม่มีรีพิว มีแต่รีพิวธรรมดา แต่มันแบบ มันใช้แป๊บๆก็หมดอ่ะ มัน มันไม่คุ้มอ่ะ ดูดิ มีของอะไรปะแล้วตรงนี้ไปไหนอ่ะ เออ นี่น่าจะทางไปต่อปะใช่ปะ เออ ความรู้สึกบอก เออ โอ้โห ล่าง อ่ะ พี่มา มาสู้กัน ตอนนี้ไม่ได้สน อี เอ็กซ์ พี แล้ว สนใจเรื่อง เรื่องเงิน เอิ่ม ปิกาจูกับ เอิ่ม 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 มันธาตุอะไรวะ มัน มัน มันทำโปเกมอนผมแบบ ผมว่าแป๊บเดียวโปเกมอนผมก็ตื่นแล้วแหละ เห็นไหม ผม เราเชื่อใจโปเกมอนเหมือนแบบพี่ซาโตชิเราไง เออ เออ เอา Water Pulse ไป โอเค มา อ่า ตรงนี้ โอเค น่าจะได้ไปเก็บของฝั่งนี้อ่ะ ใช่ ถ้าอะไรโลสเวโอ้ ว้าว แต่ตอนนี้คือถ้าสำหรับการโจมตีแบบ fighting อ่ะ ถ้าต่อสู้มันสำหรับผม ผมรู้สึกมันโอเคแล้วไง ก็เลยแบบ เอ้ย ไม่ได้อยากเปลี่ยน Force Palm มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ โอเคพี่ ผมจะไม่ไหวแล้วนะ เจอแต่โปเกมอนดักเนี่ย อ่า อันตัวนี้เนี่ย Swampert ผมใช้ไปเท่าไหร่ละ โอ้ อีกห้า Water Pulse จะหมด เดี๋ยวต้องใช้ Ether สักหน่อยแล้วกันสำหรับ Water Pulse Restore มาสิบ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับไอเทมนี้ ใช่ไหม ใช่ โอเค มา เราพอที่จะแบบ Water Pulse รัวๆได้อ่ะ อ่ะ มาพี่มา พี่สรุปผมไม่ได้ใช้ Water Pulse ใช่ไหม แล้วให้ผมฮิวมาทำเพื่อ Water Pulse สักหน่อยอ่ะ เดี๋ยว Water Pulse เขาเสียใจ ตัวอะไรเนี่ย นี่คือบานาน่าปะ นี่คือน้องกล้วย บานาน่า บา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 นาน่า บานาน่าน่ะ เออ ไปแล้ว ไปแล้วสมองผมเนี่ย อึบ อึบ ไม่มีของนะ โอเค ไม่มีของซ่อนนะ โอ้ แต่โปเกมอนซ่อนอยู่นะ ตัวอะไรวะเนี่ย อ่า แล้วตรงนี้มีตัวอะไร เหมือนกับตัว เหมือนกับชั้นข้างบน พี่มาคุยกันพี่อย่าหันหน้าหนีผมดิ เอ้ย เราไม่หลบเทรนเนอร์ ใครเขาหลบเทรนเนอร์กันใช่ป่ะ เออ เออ นี่ เอ้ย นี่มันต้อง Water Pulse ได้แล้ว นี่ได้เงินมาเพียบเลย อ่า ถ้ามาตรงนี้ก็ น่าจะขึ้นไปเจอคุณลุงคน ตอนต้นนั่นปะ ใช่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 โอเค ไม่มีนะ ไม่มีของนะ มาพี่ มาลุงคุณลุงมาสู้ผมหน่อย ผม ผมแบบขอเงินให้กับเด็กที่แบบเด็กน้อยกำลังเดิน เดินทาง เดินทางแบบไปสู่โปเกมอนมาสเตอร์ เออ ได้ไหมอ่ะ เอาธาตุผี เอา เอา Water Pulse ก่อนนี้มันธาตุผีกับไฟปะ ฮัจจะ โอ้ full heal Full Heal ตอนเนี้ยมันสำหรับผมนะ มันยังไม่จำเป็น นี่นี่พี่ก็ขยันมาจริงเลยถ้าพี่ขยันมานะ พี่อยากมาอยู่กับผมปะมาสักนิดนึงหน่อยไหมแบบ สักนิดนึงนะ อ่ะน่ะ สักหน่อยนะ ผมจะหมดความอดทนกับพี่แล้วนะอ้าว อ๋อสงสัยพี่เขาอยากอยู่โอเคพี่ได้เลยพี่ โอเค เจอโปเกมอนรัวๆเลยเว้ย นี่ขนาดผมเลเวลห้าสิบนะ แล้วผมมาอย่างเงี้ยอันนี้โปเกมอนชั้นใหม่นี้โปเกมอนแบบเดิมเลยถ้าผมเดินไปนี้ก็คงเจอตัวเดิมๆเยี่ยม ขอบคุณ โอ้โหอย่างเท่เลยพี่ใส่ชุดเกราะได้ป่ะ ผมว่าร่างสองแม่งต้องใส่ชุดเกราะแน่เลยว่ะเอ้ยมันเป็น combination ที่แบบอะไรที่น่าสนนะแล้วนี่มันธาตุอะไรวะ ล็อกทูมไปอ่ะไม่รู้ เอ้ยนี่ธาตุผีใช่ไหม Water Gun ไปเราหยามเรา water วอนี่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 น่าจะธาตุไฟละมั้ง พี่ทำไมพี่ให้เงินผมน้อยจังอ่ะเอออันนี้ได้ทางทางไปต่ออ่ะเปล่าไม่รู้ เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมว่าผมเอ้ยเจอแล้วคิโบนเหรอ มาอยู่กับพี่มามาอยู่กับพี่เรียบร้อยอยากอยู่กับอยากอยู่กับเรามาก มีอยากอยู่ด้วยกันก็ไม่บอกเนอะ ใช่ปะเก็บของก่อน Escape Rope แสดงว่าใกล้ทางออกละ แล้วนี่ตัวอันนี้ อ้าวทางออกอยู่นี่แล้วทางเมื่อกี้ไปไหนอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทางออกจะชอบมีโปเกมอนเทรนเนอร์ดัก นี่ธาตุพืชเหรอไปไปกินฮะ อันนี้ธาตุอะไรไม่รู้ครับ ดูไม่ออกจริงฮะ อีกสักพักก็จะแบบ error สี่ศูนย์สี่ not found แล้วในหัวผมเนี่ยเออนี่นี่เอาพี่พี่พี่แบบพี่โกเลมนี่มา นี่รอบเดียวอยู่พี่อยากอยู่กับผมผมรู้ใช่ไหมใช่ไหมว้าวอย่างเท่เลย ถ้าเป็นอันนั้นน่าจะสี shiny ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยธาตุ เป็นธาตุ ghost ด้วยเหรอ ไหนดูดิในนี้มันต้องมีแบบ ปริซึมอะไรให้ผมแน่เลยนี่ไงจริงด้วย เราคุยให้หมดอะกับ หินงอกหินย้อยคุยหมดอะไม่รู้ตอนเนี้ย มันมีอะไรให้ผมคุยหมดอะตอนเนี้ยเออตอนเนี้ยไม่ไหวละขอเออ potion เอา super potion แล้วกัน โอเค แล้วก็ repel จะอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหม ใช่แหละผมคุยกับใครปะ repel ผมว่าผมซื้อมาผมซื้อมาหกอันเอง มันไม่ได้จำเป็นได้ใช้อ่ะ มันเอาเป็นแบบ super repel หรือไม่ก็ max repel ดีกว่าตอนเนี้ยเอาอันนี้แบบแก้ขัดไปพลางๆก่อนนั่นก็ยังจะเจออีกเนาะ พี่จะเอาใช่ไหม พี่แบบพี่มาเจอผมบ่อยมากเลย พี่มาเจอผมแบบผมบ่อยมากเลย พี่พี่อยากอยู่กับผมเหรอฮะฮะน่ะเห็นไหมพี่อยากอยู่กับผม อยากอยู่ด้วยกันก็บอกกันดีๆก็ได้หรอก ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนเนี่ย Spell Tag เอ้ยขอให้โปเกมอนฟรีแน่เลย จากความรู้สึกนี้ ใช่ไหม มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยที่จะเป็นคนเดียวเนี่ยเอานี้ไปด้วย มันคือตัวอะไรวะ ผมลองตั้งชื่ออ๋อ มีแล้ว มีแล้วครับ เออเอา add to part ไม่ใช่ party add to พี ซี เอาไปผสมร่างเนี่ย เฮ้ย อย่าดูถูกพี่เขานะผสมร่างกันเนี่ย อย่าง อาราอาราคาแซมผมเนี่ยก็แบบ นี่ผสมร่างกันอยู่เนี่ย เห็นเปล่าอาราคาแซมเนี่ยกับ double blade เนี่ยไม่ double ใช่ปะ double blade เออ dual blade double blade blade ดุย นี่มันก็มันก็เท่นะ เออ อย่าดูถูกแบบ ถึงแม้พี่เขาจะแบบเออร่างอาจจะแบบดูไม่ค่อยแบบ มีแค่ดาบลอยๆโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้ยังชมเขาอยู่เลย เฮ้ย ใช้รีพิวไป มันน่าจะใกล้ได้ออกจากถ้ำแล้วล่ะ โอ้ยเอ้ายังเจอของอีก มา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 สู้กันให้หมดมา มาพี่มา มา มา มาสู้กันให้หมดมา เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยพี่ มา มา มาเลย หกร้อยหกสิบพี่ให้เงินผมโคตรคุ้มเลยพี่ แล้วพี่จะมาดักอะไรผมตรงนี้เนี่ย ฮะ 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 อุ้ยลูคาริโออยากได้อ่ะ โอเค หมดแล้วนะ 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 ถ้าผมทำลาย เอามาทายกันว่า ผมจะเจอโปเกมอนป่ะ ผมว่าเจอ นั่น <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ อืม น่ารำคาญจริงๆเลย เจอโปเกมอนเนี่ย จืบอะจืบอะจืบ โอ้ย Max Ether ยังไม่ได้ใช้อ่ะ มันมีของที่ดีกว่านั้นอยู่ เอ้ย ผมบริหารจัดการรีพิวได้อยู่ ได้ครับพี่มาอยากสู้กับผมเหรอ แต่ประเด็นคือแบบ เมื่อกี้กดพลาดผิดเลย ประเด็นคือแบบของผมจะหมด ไม่ใช่ของผมจะหมดอะเออ โอ้ยอย่างเท่เช่นเค เท่โคตร โอ้ my god เท่มากเลยพี่ เออ เออ ล็อกทูผมก็หมด ตอนนี้คือแบบ เออ ผมได้แต่พ่นน้ำอะเจาะอะเจาะแล้วเนี่ย อันนี้ก็เลยสามธาตุไฟฟ้าด้วย ธาตุกราวน่าจะพอใช้ได้ คือเกมเนี้ยมันเดา มันเดาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน เดา พี พี อัพ เยี่ยม มันเดา เออเขาเรียกว่าไม่ใช่เพศ มันเดา <laughs> มัน มันเดาเรียกว่าอะไรนะ มันเดาไทย มันเดา เออ ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร มันเดาธาตุ เออ ได้ยาก เพราะว่าแบบพี่เล่นผสมกันอย่างเงี้ย มันจะธาตุอะไรอ่ะ เมื่อกี้ Protect ใช่ปะใช่ กดกดเร่งตอนตีมันก็มองไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โอ้โห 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 Water Pulse ไปเลยพี่ ขอบคุณหนึ่งพันสามร้อย ยังจะเจออีกเหรอ นี่ออกจากถ้ำแล้วนะ เออเจอเจอแบบตัวอย่างนี้ เออ ยังยังพอว่าเอาไปแบบผสมร่างเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ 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 เริ่มจะไม่ ไม่ละ บอลเหลือน้อยละ เฮ้ย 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 บอลมันเหลือน้อยเกินไปละ เอา Heal Ball ไปใช้ก่อนได้ไหม คือ เออ อยากได้ Heal Ball ก็ไม่บอกกัน นี่ เรียบร้อย transfer ไปบล็อกเก้า โอเคได้ไหม potion แล้ว แล้วคุณพี่จะมายืนขวางอะไรเนี่ย อ่า ถ้าจะสู้อย่าพึ่ง โอเค Repel ไม่ใช่ ตอนนี้ขอไปฮิวก่อน ตอนนี้คือทรัพยากรหมดแบบหมด หมดเลยอ่ะ โอเค โปเกมอน โอเค มา ตอนนี้เรามาสู่ Lavender Town เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พี่คนนี้เขาเอ่อ จะสู้อะไรไหม เขาจะสอนท่าอะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน อะไร อะไรดิวดิวเนี่ยแหละ ดิวรัน อ๋อ ไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้ กดผิด โอเค อ่า ไปที่โปเกมอนกันเลยตอนนี้อาชึบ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  โอเคมา โปเกบอลเนี่ยขาดอย่างแรงเลย เอาไปร้อยลูกเลยดีไหม ร้อยลูกไปเลย นี่ อ่า Super Potion ไหม เอาไปสักแบบ สักห้าอันแล้วกัน อุ่นใจ เออ เอา Revive ไปด้วยแล้วกัน สักแบบ สี่ห้าอัน Revive นี่แบบ เออ อย่างอย่างน้อยจำเป็นเผื่อผมพลาดโง่ๆอะไรเงี้ย เออ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ Super Repel เยี่ยม สี่ห้าอ่าสิบอันก่อน เอ้ย ตอนนี้เราต้องยังแบบ ต้องเรียกว่าต้องบริหารเงินก่อนไง Ghost Gem Dark Dark Gem แล้วก็ Dusk Ball สำหรับจับโปเกมอนในถ้ำเหรอ ผมออกจากถ้ำเมื่อกี้ทำไมพี่ไม่ไปขายในถ้ำอะ โอเค เรามาขายของกันก่อน Repel ธรรมดาเนี่ย ผมไม่ได้ใช้แล้ว ขายทิ้งไป ไอ้โพลเนี่ย ผมได้มาจากการที่แบบ ไปตกปลาหาของ เออไอ้นี่ฟอสซิลไม่ Thunderstone ไม่ Spell Tag ไม่ โอเค มีอะไรอีกไหม Water Gem เนี่ย มันขายไม่ได้ราคาหรอก เนี่ยร้อยเดียว ผมขายแล้วแค่แบบ กระจึงเดียว นี่นี่นี่ นักเก็ต นักเก็ตน่องไก่ทอด พี่ขายได้ราคาค่อนข้างที่จะดีเลย Soft Sand นี่ก็มันหาง่ายอยู่นะ แต่ไม่รู้จะขายไปทำไมอ่ะสำหรับ Ground type อ่ะ เนี่ยได้ห้าร้อยเอง ส่วนนี้สำหรับ Rock type อ่ะ ก็ขายได้ห้าร้อยนิดเดียว อืม นี่ไง Stardust Stardust ดู Dragon ดู โอเค Star Piece ด้วย ตอนนี้มาขายของ โอ้ เงินเริ่มกลับมาเท่าเดิมแล้วเว้ย ใช่ปะ นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันเป็น rare mushroom ที่แบบขายได้เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย เก็บไว้ดีกว่า ในเมื่อมันเป็น rare เนาะ เออ เนี่ย พี พี up ไม่ได้ เอ้ย พี พี up ใช้ พี พี up ใช้เกือบ เกือบละ เกือบมือลั่นละ เกือบ เกือบมือลั่นขายไปแล้ว พี พี up ผมใช้อยู่พี่ แต่โปรตีนอะไรพวกเนี้ย เออ ไม่ได้ใช้ เอาไปขายไปเลย เอช พี up ก็เหมือนกัน โอเค นี่ โอเค โอเค ที่เหลือก็น่าจะ โอเคละ มา เรามาสู่อันนี้ ซื้ออีกสักนิดนึงแล้วกัน เอา เอ่อ อันนี้เข้าไปสักสิบแล้วกัน เนาะ น่า น่า น่าจะ work โอเค revise เอาไปอีกสัก เอ่อ สาม เพื่อแบบพลาดตาย พลาดตายแบบ อืม พลาดอะ โอเคมาแล้วก็แบบจัดของแป๊บ แล้วก็อันนี้ rare candy ยังไม่ได้ใช้เลย revise เอามานี่ อืม มีอะไรที่ต้องแบบเอาขึ้นไปข้างบนอีกไหม พี พี up ยัง เดี๋ยวค่อยแบบท้ายๆ ค่อยตัดสินใจว่าจะไป จะไปใช้กับตัวไหน อืม ส่วนในตัวนี้ Escape Rope เนี่ย เอาไปไว้บนสุดก่อน เพราะว่าถ้าจะออกจากพวกนี้มันน่าจะได้ใช้ Water Gem ไม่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  Spirit Pill ไป ฟึ้งฟับปั๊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 บ โอเค น่าจะหมดละ ก่อนอื่นเลย save เกมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเกมมันค้าง ไม่ใช่อะไร ผมกลัวเกมค้างมากเลย ฟึบ คุยกับคุณลุงก่อน เฮ้ย ได้ Sunstone เดี๋ยวคุยกับในบ้านละแวกนี้เสร็จเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน กัน part หน้าแล้วกัน เพราะว่าผมกลัว part นี้มันจะเออยาวไปไง อะไรเนี่ย ไม่ โอเค คือกลัว part นี้ถ้ามันยาวไปแล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไม่ตกพี่ต้องการอะไรกันแน่พี่ nickname เลยไม่ต้อง พี่ พี่ พี่ไม่ต้องมาตัดสินใจชื่อ ชื่อผมเลย โอเคป่ะ เนี่ยสำหรับใครที่แบบ เอ้ย ดูโกสไทยรู้แล้ว Lavender Town อ่ะ เฮ้ย ไปเอาดอกไม้สีม่วง นี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวถ้าว่างๆค่อย ค่อยได้กลับไปเมืองหนึ่งอ่ะ ค่อย ค่อยไป โอเค อันนี้ก็คุยกับโปเกมอนทำไมวะ โอเค ไม่มีอะไรก็ ไม่มีอะไร โอเค มา โอเค ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม อันนี้ถ้าใครเข้ามาในช่วงเอ่อค่ำๆเนี่ย มันจะมันยังไม่ปลดเหรอ เออ ยังไม่ปลด คือบางทีมันเข้ามาค่ำๆเนี่ย มันจะมี quest อยู่ตรงนี้ เป็นขนนก อย่าเพิ่งกดรับนะ ตามคำแนะนำผมอะ เพราะว่ามันต้องไปปลดล็อกเมืองอีกเยอะเลย ตอนนี้เราไปเลือกทาวสองทุ่ม ยี่สิบ สองทุ่มยี่สิบ โอเค อันนี้น้องมีอะไรไหม โอเค ไม่มีนะ แล้วพี่อะ คือเอาเป็นว่า เออ part หน้าเนี่ย เดี๋ยวผม อาจจะ ก่อน ก่อน ก่อนจะไปเนี่ย คือผมอาจจะแบบมาเคลียร์ทางเส้นนี้ก่อน เพื่อที่จะแบบ เออ มันจะได้ง่ายต่อการที่จะ ดำเนินเนื้อเรื่องไม่อย่างนั้นเนี่ย สู้กันยาวเนี่ย เหนื่อยแน่นอนเหมือนในถ้ำเมื่อกี้อ่ะ แบบดัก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 แล้วดักอีก แต่อันเมื่อกี้มันจำเป็นไง เออ นี่มันค่ำแล้ว นี่เดี๋ยวเข้าไปดูดีว่ามันมีไหม ฮึบ ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ก็เป็นว่าถ้าเกิดว่ามันเข้ามา ใครเล่นแล้วเข้ามาแล้วเจอเป็น quest ที่เป็น รูปขนนกเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ แนะนำเลย เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ ไม่งั้นมันจะขึ้นภาพน่ารำคาญมากตลอดทั้งเกมอ่ะ ห้ามกดรับเลยตอนเนี้ย มัน มันยังไม่ใช่เวลาที่ควรทำ เฮ้ย ขอค้นหน่อย โอเค ไม่ ไม่มี เฮ้ย มันก็ดึกแล้วนะ มันก็ดึกแล้วนะ ใช่ไหม สามทุ่มแล้วอะ แต่มันก็ยังไม่ปลดล็อก โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เอ่อ part หน้า เดี๋ยวเราค่อยเจอกันแล้วกัน part หน้าเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์เส้นทางฝั่ง ฝั่งทางนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบุก Lavender Town ใช่ปะ ใช่ เดี๋ยวเราค่อยไปบุก Lavender Town กัน แล้วก็ มันจะมี trick อย่างหนึ่ง ไม่ใช่ trick แหละ มันเป็นเรียกว่า quest อย่างหนึ่งที่เขาจะมาให้เราเคาะระฆังตรงเนี้ย มันจะ บอกว่า not happening ไม่มีอะไรเกิดขึ้น not happen ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เวลาเคาะก็คือตีสามอ่ะเดี๋ยวผม อันนี้สุดท้ายจริงๆ สุดท้ายจริงๆ แม่ เราเร่งเวลาแป๊บ หนีฟืบปึ๊บ สี่ทุ่มมือดึ๊บ เราเร่งเวลาแป๊บหนึ่ง มันจะอยู่ในช่วงประมาณตีสามเป็นต้นไป เราจะมาเคาะ ถ้าผมจำเวลาไม่ผิด มันตีสามสิบสอง สิบสี่ อะไรนี่แหละ พอเคาะเสร็จมันก็จะเปิดประตูรับให้เรา เพื่อที่เราจะไปเอาของข้างในเนี่ย แล้วมันก็จะเสร็จ quest อัตโนมัติเลย เนี่ย ไหนๆเราก็ได้มาละ ผมก็บอก บอกไว้เลย มัน มันง่ายดี มันจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา มัน มันจะขึ้น ขึ้น quest complete ทันทีเนี่ย คือถ้าเราไม่มีอะไรทำเรากดเล่นอย่างนี้ไปได้เผื่อแบบ เฮ้ย เรากลัวแบบเราเร่ง เร่งแล้วมันพลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดงี้ปุ๊บปั๊บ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยอะ เนี่ยเนี่ยเรารอเวลาเนี่ย เราวิ่งไปวิ่งมาเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเนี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 ยว อ่า โอเค ใกล้ละ ใกล้ละ เรากดดูเวลาไปเรื่อยๆ พอเราเห็นว่ามัน เฮ้ย ตีสองแล้ว หรือ หรือมันตีสอง หรือมันตีหนึ่งอะไรเงี้ย เออ เรามากดอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้ เนี่ย ตีหนึ่ง จึ๊บ ตอนนี้น่าจะตีสองป่ะ โอเค นี่เห็นไหม ตีสาม สิบห้าละ สิบเก้า เหมือนเราเล่นนับถอยหลังกันเลย เล่นนับถอยหลังเวลาปิดคลิปฮะ โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ห้าสิบสองละ โอเค เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ ตีสามแล้ว ตีสามแล้ว กด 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 ช่วงนี้แหละ กดไปเรื่อยๆ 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 หรือผมต้องไปเมืองนั้นก่อนวะ นี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว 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 นี่ ทางเข้าได้ถูกเปิดออก โอเคครับ Quest complete เรียบร้อยนี่ ประมาณ เอ่อ ตีสามสิบ ประมาณตีสามสิบเป็นต้นไปอ่ะ มา มานั่งกดแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาเข้าไปทั้งทางนี้ แล้วก็บุก Lavender Town ด้วย แล้วก็ไปเมืองต่อไปกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ